ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າໆພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ປະມານຫ້າ ຕີຫ້າ ຕີຫ້າໂມງປະມານສິບກວ່ານາທີເນາະພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຊິໄປຕະຫຼາດ ໄປຕະຫຼາດຍາມເຊົ້າໆເນາະພີ່ນ້ອງ ຖືລັງໄປໃສ່ນ້ຳແຂງນຳ ລຸກລຸກໄປຂັບລົດ ໄປກັບบ๊อบบี้เนาะพี่น้อง ให้บ๊อบบี้พาไปซื้อของ ตอนนี้เราก็ฮอดแล้วพี่น้อง
เด้อพี่น้องฮอดแล้วไปใช้ก่อน
ปก เข้าทางไหนก็ได้ปกติเราเข้าทางนั้นเนาะพี่น้องจอดรถจักรนี่มื้อนี้มาเข้าทางขี่ซาเล้งมาเออทางไหนก็ได้
รถแบบนี้
ตลาดชุมชนบ้านคำแปงเมืองชนะสมบูรณ์เนาะพี่น้องแขวงจำปาสัก เดี๋ยวไปเลือกซื้อของพี่น้องว่าเราสิซื้อหยังแหน่ เออไปซื้อซี้นก่อนก็ได้บ่ซื้อหมูก่อนก็ได้ เพราะว่าเราสิซื้อของไปเฮ็ดอาหารเลี้ยงเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีพี่ เอฟ ซี เลี้ยงเนาะพี่น้อง เดี๋ยว แต่ว่าตอนนี้เรามาเลาะซื้อก่อนว่าเราสิซื้ออิหยังแหน่ คนหลายได้พี่น้อง มื้อนี้รู้สึกว่ามาเช้ากว่าปกติแหน่ ปกติมาสายกว่านี้เนาะ อืม อืมซื้อซี้นก่อน ตลาดบ้านคำแปงเป็นตลาดที่คุ้นเคยเนาะพี่น้องมาบ่อยแรง นอกจากปากเซก็มานี่แหละพี่น้อง เวลาแบบว่ามีงาน เพราะว่าตลาดอยู่นี่เป็นตลาดที่ใหญ่เติบ เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนก็ได้
เอาหลายๆเด้อ เอาหลายๆสามสิบพัน
เออคนหลายเติบ
ก่อนเดือดยังปีเอาว่าก่อนเดือด
เอา
ก่อนเดือดโม่วัน
อืมแอมใส่ว่าจะได้น้องงัว
ค่ะ
เจ้าบ่
ซื้อก่อนเดือดก่อนเนาะก่อนจังไดนี่
ขายจังเลย
เนาะ สองพันห้าหาก่อนสิบพัน โอเค
หาก่อนสิบพัน
มาขอใส่เองก็ได้
เออ
เอาวับใส่
เอา
ไลฟ์สดบ่
ถ่ายคลิป <laughs> ถ่ายคลิปลง
โอ้ถ่ายคลิป
YouTube
ถ่ายเอาเมียจะได้เป็นถ่ายพอเลย
<laughs> พี่น้องมองนี้เป็นบอลที่เขาจะขายสินขายหมูเอาเอาจับเอาเลยล่ะบอสามพันสิไปพอ
อ่ะ
จับเอาเลย นับบัตรจักพันจักพันจับใส่ถุงยาง
เออ
นี่ข้าจะเอาเอา
เออถุงใหญ่ก็ได้
ว่าเจ้าเจ้าเจ้าเอาหาก่อนจะจะใช้ถุงจะหาก่อนก็ใส่ดอกหาก่อน
แม่ได้เลยค่ะก็
เจ้ามัดปากไว้จะเอาหาไหมเออ ใส่พี่เออ
เดี๋ยวซื้อก่อนเลือดก่อนพี่น้องเดี๋ยวเราสิซื้อเอาหลายๆ เลือดอิหยังเกาะ
เดี๋ยวหมู
พอดีได้ตกเสีย
เลือดหมู
หัวเออ ฮะ
เราเอาก่อนเลือด
ตัวนี้คือสอง
สิบถุงเนาะพี่น้องสิบถุงแต่ว่าเจ้าของร้านเพิ่นก็ตื่ม
แถม
สามสามก้อน
ถามก่อน
นี่นี่นี่ตัวน้อยนี่นี่
แถมสามก้อนเนาะพี่น้อง
ถ้าถ้าสิบโลขึ้นไปมีตัวใหญ่
เดี๋ยวเราสิเอาอันนี้นำอันนี้โลหนึ่งห้าสิบห้าพันกีบ
ตัวนี้สองโลโลปลาย
ประมาณโลละร้อยห้าสิบห้าพัน
ตัวหาสี่โลปลาย สี่โลเจ็ด
ประมาณ ร้อยสิบบาทเนาะพี่น้องโลละร้อยสิบบาท
หาสามหาสองแสนสามสิบหก
ใส่กระตาด้วยเนาะ
เออใส่กระตาเลยก็ได้
เดี๋ยวมืออ่าอ่า
รูปไปหันรายราคาถูกเลยครับ ถ้ามา
บ่เต็งกันบ่
ติดกันแต่แต่มันโลโลแสนสามโลแสนสี่
เต็งกันได้อยู่บ่ น่าจะได้
เขามากินต้มตำจำแจ่ว
หนักกว่า
นักนักเลย
ตายไปตรงนี้ทางโลก
จักหน่อยเขาเอา ไปไว้รถไว้เนาะ
อืมโอ้ยมาสิกินบ่จักเนาะ
<laughs> มาสิกินบ่จัก
น้องบุญบ้านเราพกพก
ใส่ค่ะ
ซื้อหมูเนาะพี่น้องสามโล
ตัวนี้เท่าไหร่
เออเดี๋ยวถ้าให้เพิ่นคิดเงินกัน
ตัวนี้แสนหนึ่ง
ตัวละแสนหนึ่งตัวละ
ตัวนี้แสนหนึ่งเนาะ
อืม
หมูอีกแสนแสนกว่า เอา เตรียมนับ
หมูแสนหนึ่งอันนี้แสนหนึ่งหมูแสนเท่าไหร่โลเท่าไหร่
โลหนึ่งหาสิบหาแสนปลาย
สามโลแสนหกสิบห้า
แสนหก
เป็นสองแสนหกสิบห้าเลย
สอง อ่ะ
เดี๋ยวคอยหิวเอาก็ได้
จะหาขอสามโล
ร้านนี้เป็น ซี้นงัวเนาะพี่น้อง ซี้นควาย เดี๋ยวเราถ้าเงินทอนเดี๋ยวสิไปซื้อร้านอื่นอีกพี่น้อง เดี๋ยวกระจายซื้อหลายๆร้านเอาซะ ให้พอได้เพิ่นขายหลายๆร้าน
ปีใหม่ไปเด้อพี่น้อง สิเอาอีกเอาหาดน้อยๆเนาะปี
เอาซ้ำนี่หวะ
ทงใหญ่กว่านี้ถามเราเบิ่งบ่มีบ่จะใส่จะบ่
เดี๋ยวเอา เอาซี้นนำเนาะ เอามี เอ้ย เอาเอาเนื้อหมูนำหั้นนะ
บ่ได้ไปซอยใส่เนาะ
เออพอได้ไปซอย ขอถุงอีกแหน่
อันนี้ปีจับเอาดทง
แม่นหั้นแหละ
ตัวใดนี่ของไผนี่ โอ้ยหนูยังจะมาตัวใหญ่จัก
สามโลเลยนะพี่
สามตัวสอง
แม่น
ใส่ถุงให้มันแบบมันเป็นโลเลยนะพี่ บ่ต้องให้มันเป็นปลายนะแบบว่าเอาใส่เป็นโล สามโลสอง
โอ้ให้มันได้อีกโลนึงเออให้มันได้เป็นสี่โลเนาะ
เออ
เดี๋ยวผักเบิ่งเรื่อย
คันว่าสี่โลก็สี่โลคันว่าห้าโลก็ห้า
แม่น ไก่ก็เอา
โลหนึ่ง
เอาให้มันได้ห้าโลได้ก็ได้
เอาจับไปให้เราสิ ฮอดได้ได้ครับพี่
ย่างน้อยหนึ่งอย่ามาอีกตัวนึง
ตื่มได้เดินหา
เบิ่งไปสิไปฟัดสิไปฟัดสีมันก่อนหนึ่ง หนูเฒ่านี่ก่อน หนูเฒ่านี่เรื่องน้อย การที่เห็นหนูใหญ่เยอะ
เออหาได้ก็เต็มเนาะ ขึ้นมาก็เต็ม ก็เต็ม
เอาโลหนึ่งหนึ่งเนาะ
กระดูกมันกระดูกปนเนาะลูกเป็นอะไร
เดี๋ยวเราสิเอาซี้นมันนำพี่น้อง
โลเท่าไหร่ตัว
โล อันนี้ อันนี้ติดมันโลหนึ่งเจ็ดสิบเพิ่นว่า เจ็ดสิบก็ประมาณเท่าไหร่วะ ร้อย ร้อย
สี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบบ่
กำโลหนึ่งหนึ่ง
ร้อยสี่สิบ
ซาวพันกะ เออแม่นแม่นประมาณร้อย ร้อยสี่สิบบาท ผักกะแยงสันงามเนาะเนาะ
อยู่บนแห้งงามเขาใส่ปุ๋ย
แม่นบ่
งามงามงามบ่เคยเห็นแบบนั้นตัวนั้น มาตรงนั้นนี่
มัดสามสองมัดสองมัดสิบบาทเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราหากะซื้อ หากะซื้อหมูแล้วพี่น้อง ซื้อหมูไปหลายโลเติบ เดี๋ยวสิไปหาเลาะซื้อพวกผักเนาะ ไปพี่ แต่ว่าเส้นค่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อเพราะว่าปีใหม่สิเฮ็ดต้มข้าวเปียกหั้นนะ แต่ว่าเส้นข้าวเปียกบ่มีย้านได้เข้าปากเซบ่จักพี่น้อง มื้อนี้เส้นข้าวเปียกบ่มี
เอาบ่เปรี้ยวเพิ่น บ่พุงบ่เอาบ่ไปขาย
บ่ <laughs> บ่พอ มัน มันอันนี้หลาย เออ เราต้องซื้อเป็นโลที่แบบว่าเส้นข้าวเปียกตัดนะ
เอาไปซื้ออันนี้ก่อน
เอาผัก ผักหอมป่น ผักซู
อยู่ทางใหญ่ๆพุ่นบ่มีบ่
บ่ได้ บ่เห็น เห็นเด้เส้นแบบนี้นี่แต่บ๊อบ แต่ว่าอยู่นี่มันมีน้อยมันบ่พอ
เห็นบ่
จักมัดจักพัน
มาเท่าไหร่
มาเท่าไหร่นี่
มาหาพัน สามมัดสิบเอาบ่ล่ะ
สามมัดสิบ เอาเบิดนี่ ผักอันนี้ กองเท่าไหร่นี่
อันนั้นบ่จะสิเอาเบิดบ่ล่ะ
เออคันเอาเบิดนี่จักพันนี่
สิบห้าพันก็ เอาบ่
สิบสิบห้าพันเออเอาเลย อันนี้เฮาหาเลือกซื้อร้านที่แบบว่า ปลูกเองบ่
ปลูกเอง ที่จะปลูกเองเบิด
ร้านที่เพิ่นปลูกเองพี่น้องแบบว่าเพิ่นเอามาขาย ถ้าเฮาซื้อร้านใหญ่ๆก็เพิ่นก็รับซื้อมาขายต่อ อู้ผักอันนี้ก็มีบ่
ถุงสองผักชี
ผักติ๋ว
สิบห้าพันเดือเฟือหลาย ขายนี่เด้อทงสองผักเต็มมากเลย
ให้ข้อยซื้อน้ำแข็งมาได้เนาะคันตัวมาเซเนาะ
อืม
ขายขาย
เสียดายเนาะจำพ่อกระเทียม
เออ
มักนาวขายจั่งใดนะ
สี่หน่วยหาล่ะ
สี่หน่วยห้าพัน
โดย
ป๊าดพี่น้องมักนาวสี่หน่วยห้าพัน เบิดนี่หิเท่าไหร่นี่
จะได้บริณาเลย
มันต้องนับเลย
ต้องนับเนาะ
ปลูกเองบ่
มึงหน้าบ่เออปลูกเอง
เองเนาะ
มักนาวในกกบ่นี่
บักหน้าในโกก
นาวซีบ่
เออบ่แม่นบักหน้าพี
นาวน้อย
บักหน้าเนาะ
มึงเบิดเท่าใด
พอยังคิดว่าตัวนี้ซาเนาะ ตัวนี้สิบห้า
เออเท่าใดเป็นสามสิบ
สามสิบห้า สามสิบห้าเนาะ
ปะ พี่น้องตอนนี้ก็ซื้อของแบบ หลายอย่างแห้งแต่ว่าอยู่ตลาดคำแปงแบบว่ามีเกือบครบทุกอย่างพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้แบบ บ่มีแต่อย่างเดียวก็คือเส้นข้าวเปียกตัด มันมันมีบ่หลายนะพี่น้องมันแบบว่ามันบ่พอที่ปีใหม่อยากได้น่าสิได้เข้าไปซื้ออยู่ ปากเซพุ่นล่ะพี่น้อง
นั่งกระโดดเท่านั้น
รถใหญ่เพิ่นออกหมดเลยเนาะยังแต่รถเฮาเนาะ ตอนนี้ก็ซื้อของแบบหลายอย่างเติบพี่น้อง ได้ผักได้หมูแล้วก็ได้ ได้ลูกชิ้นสองถุงแล้วก็ได้ซอสนำสองขวด ยังขาดน้ำปลากับ พริกพริกเจียวกระเทียมเจียว
แต่จะพักเป็นยังมากมันบ่
กระลุกระดูกหมู ที่เราซื้อมาจากโลวะขอยซื้อมาเพิ่มอีกโลหนึ่งห้าโลสามโลเป็นเก้าโล กับสินมันนำอ่ะ
ไปซื้อซื้อบ่ได้ได้เลยค่ะ
เนาะซื้ออยู่เซ่มันแพงกว่านี้เนาะ อยู่นี่แล้วมันมันถือแน่
อย่างน้ำนี่ก็ซื้อน้ำก่อนจังเลย โทรใส่อันน่ะบ่
โทรใส่บ่มีไฟฮะ ตัวนี้เอาใส่กระตารถก็ได้บ่
บ่ก็แต่รถกูสิพะ
ยังน้ำปลา เต็มรถแล้วบ่ เต็มรถแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ฮู้จัก
บางอย่างนี่เฮาไปซื้อปีใหม่ไปซื้อน้ำตาลกับซื้อลูกชิ้นมาอีกเนาะสี่ถุง
บ่ได้ซื้อบ่เก็บ
ฮะ
บ่ได้ซื้อบ่เก็บ
ท่านได้ซื้อพริกเจียวกับกระเทียมเจียว
เนี่ยน้องเอ้ยบ่มีวิโกะมีวิโกะอีห่า
ยังยังสิไปแวะซื้อน้ำแข็งกับน้ำอีกได้บ่เว้ย
น้ำแข็ง
ป้ารถเฮาสิไหวบ่ ลุยเป็นลุยแล้วรถเฮานี่
บ่ไหวก็ต้องไหวแม่นบ่
หมากไม้เฮาสิปาไปใส่
เฮาบ่
ซื้อหมากไม้เอื้อยเพิ่นบอกว่าเอื้อยที่เพิ่นให้เงินมาบอกว่าซื้อหมากไม้ไปให้ผู้เฒ่านำ
เอ้ากินจนผู้แล้ว
เออซีบหมากหนึ่งว่าเป็นหยังล่ะเฮาซีบซื่อๆเออ
อีกเนาะ
เออเอามา
เอาเนาะ
หมากม่วงไปไปเทิงเดี๋ยวมันสิสับ ซื้อผักซื้อ ครบเกือบครบแล้วพี่น้องยังเหลือแต่พริกเจียวกระเทียมเจียวแล้วก็เหลือ เหลือเส้นที่สำคัญเป็นเส้นสิยันบ๊อบบี้สิได้เขาไปเมื่อเซว่าจักเนาะบอก ไปซื้ออยู่เซว่าจัก
บ่มีสิไปคนเดียวเพราะว่า
รวดเดียวทันใจเนาะ
เราได้ตั้งใจเอามันไปนะมันอยากได้นั่นได้นี่บ่เอามันไปนะ
ไปไว้มาไว้
โอ๊ย ไปไปเลย ไปสูบรถกันแล้ว
เออไปแบะสูบรถในรถแบบ
นะ ถ้าขาเขานั่งรถหันเบื้องนี่มันแบบ
แบหันใหญ่ๆเด้อบ๊อบค่ะมีเส้นข้าวเปียกเฮาพอบ่ได้ไปเซ
โอ้ ด่างก็ไม่กินฉี่รถกันให้
อันนี้บ่บอก
เออกินฉี่รถเอิ้นเหม็น
<laughs> อันนี้บ่
เออ
เพิ่งกูสิไปถามภายนอกว่าอยู่ไสมีเส้นข้าวเปียกตัด
บ่มีเอาเงินให้เขาหน่อย
เท่าไหร่ เงินในค่าพักรถเนาะพี่น้องสามพัน
มันเบิดแต่ประจักษ์
ตอนนี้ก็มาแวะซื้อ น้ำแข็งเนาะพี่น้องอยู่บ้านโคกซื้อจอกนำ น้ำแข็งโลละสองพันกีบเนาะพี่น้องโลหนึ่งสี่บาท ซื้อน้ำแข็งสิบสิบสี่โล เต็มถัง บัดเมื่อเรายังสิไปมื้อเมื่อแวะซื้อน้ำ เป๊ปซี่ กับ อ่า น้ำ น้ำเขียวน้ำแดง
โอ้กูว่ารถเฮามันสิไปบ่เนาะ
เออรถรถเฮาได้มันสิไวอยู่บ่วะเว้ย
ตื่นให้เลย
<laughs> เข้าใจเอ้ย
หนึ่งกิโล
เอื้อยเพิ่นเติมให้พี่น้องหนึ่งกิโลเท่าไหร่
อ่า สี่
เทิงอันนี้
โอ้สามสิบสามสิบแปดปีสี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบพัน อาท่านในติ๊บ
ไปแต่เด็กเลยเนาะ
เฮ็ดโดดได้แต่อันนั้นเป็นมันดัง
เออปรุงถ่ายยังถ่ายเขาก็ต้มน้ำซุปถ่าย
ต้มแล้วว่าน้ำซุป
ยังต้มหมดเฮ้ย
ตอนนี้ก็มาฮอด ทางท่าแล้วพี่น้องเดี๋ยวจอยมาเอา
สบายดีเด้อพี่น้อง
แต่นั่นหนึ่งค่าเฮือนน้ำมันเบิดบ่ได้รับประกันได้ได้เสียบ่
ตอนนี้ทั้งน้ำแข็งเดี๋ยวจอยถ่ายคลิปให้นะ โลหนึ่งเท่าไหร่วะประมาณ
โลละสิบปลาย
ประมาณสิบเนาะ
โอ้ยเงินเงินบาทนี่เติมต้องซาโหลดได้ใส่โหลดเรือก็เรือก็จะเอามาส่ง
ป๊อ ด
มันโลสิบปลายสิบห้าโลสิบหกสิบแปด
ตอนนั้นซื้อเท่าไหร่
ตอนนั้นซื้อสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสองค่ะซื้อ
สิบห้ากับปีสิบห้า
เอาจักโลเอ๋ยจะเศร้าเนาะ เศร้าโลพอวะเออเจ้าเฮ็ดอยู่เฮียนจักโล
เฮ็ดอยู่เงี้ยสิบโลแปดโลสิบโลนี่แหละ
สิบโลได้สิบโลตัวนั้นน่ะ
อันนี้ เศร้าโล
จักโล เอาสามสามโลหนึ่งพอบ่วะ
เศร้าหรือว่าเศร้าหาโลนี่แหละ
เอาว่ะเฮ้ยแม่ว่าคือจะมาหาสิบโล
ห้าสิบโลก็เลี้ยงคนเบิดบ้านเลย
ฮะเรียกคนบาทบ่นี่
บ่ห้าสิบโลมันบ่มันบ่คือข้าวปุ้นนะมันเป็นอันนี้ เขาก็เลี้ยงไว้ว่าผู้เฒ่าก็เล็กน้อยมันเหลือผู้เฒ่าก็เล็กน้อย
มันหนาเฮาประกาศว่าบ่ได้ว่าผู้เฒ่ากับเด็กน้อยเด้อใครไปเขาก็ให้
อันเออ
แต่ว่าเอื้อยเพิ่นหาเงินมาเอื้อยเพิ่นบอกว่า เฮ็ดเลี้ยงผู้เฒ่าก็เล็กน้อย
เนี่ยจะบ่บอก
แต่ว่าคันซองหมอใหญ่มันก็ต้องเหลือแหละมันเหลือผู้เฒ่าก็เล็กน้อยมันก็ต้องเป็นคนในบ้าน
หม้อละสิบโลมันก็หม้อใหญ่ข้อยเฮ็ดหม้อบ่ใหญ่ปานใดสิบโล
ความ
หม้อต้องเฮ็ดน้ำยากระปุ้นหั้นแหละ
สมมุติว่าโลสิบโลเนาะโลละสิบก็ถึงอยู่แสนหนึ่งเนาะ สมมุติ
มันโลสิมันโลอันนั้นโลสิบแปดมันก็แสนแปด
ซาวโลก็สองแสน
นะ
เอาไปเผื่อ อันนี้
น้ำมันรถ
เออเดี๋ยวหนึ่ง
นับด้วย
สองสามสี่อ่ะถือก่อน เพราะว่ามันยังมีข้างนอกกระเทียมเจียวหั่นเด้
มันสั่นได้บ่
อืม
เออ
บ่มี
โทรใส่ด้วยคันอย่างไร
ข้างนอกกระเทียมเจียว
บ่แม่นกระเทียมเจียวหอมเจียว
เออ
หอมเจียวก็หอม
อืม เขาไม่
กระเทียมเจียวหอมเจียวบ่เอาก็ได้
เอ้า
กระเทียมมัน
หอมเจียวมันจังแซ่บพ่อใหญ่แล้วว่ากระเทียมเจียวบ่เอา
หอมเจียวนะ
คันบ่มีหอมเจียวเราจะเอากระเทียมเจียวความหมาย โอ้ โอ้
ใครได้อาบ
เท่าไรล่ะ ห้าแสนบ่
หนึ่ง สองสาม สี่ห้า
เอาเงินเติมน้ำมันรถนะ
มันบ่เดือบ่
เอาไปเพื่อนเลย เติมน้ำมันรถหาสิบ สามสิบ
สี่ห้าพอดีครบ
สอง
อย่าเอาเส้นใส่เด้อบ๊อบเด้อ
สี่ แปด
เดี๋ยวสิโทรหาอีปีตอนเปิด
เออโทรมาก็ได้ตอนเสีย
อันแหละตอนตอนนั้นนะฮะ
สิกะว่าพอละบ่
เส้นใสมันสิขาดเอาเส้นบ่ใสเส้นขุ่นๆฮะ
ได้บ่ ชาโดพอบ่แล้วแต่ละ
เออซาโลหรือว่าสหาโล
ซาวหรือว่าซาวหาก็ได้
ชาเนาะ
ไปขับไปขับมาขับรถดีๆหน่อยเด้อวะ
สามสิบ อืม ไม่สู้ใส่ดอก
เออโทรมาใส่
อาบน้ำกูบ่ได้อาบใส่ชุดนอนไปโอ้แต่กูอยากหายโทษใส่อ่านกับซ้ำโทษใส่เอียง
เอา
อืมอันมันทันได้ลูกมันทันได้ลูกกว่าอัน
โทษอย่างเท่านี้เนาะ บอนไปนะไปพี่น้องเดี๋ยวเฮา
มันไปใส่
ขนของไปเฮ็ดเวียกร่วม
โอ้มันไปเฮ็ดเวียกร่วม
วันนี้ว่าไหมสองแสนผู้ใดบอกไป แต่ว่าจะจะบอกแล้วกูกับบ่มีกูก็จะให้มันไปซะดอก
คนเดียวเด้อพี่น้อง
คนแล้วแล้ว เดี๋ยวเอามาเถอะ
ระวังนะลูกชิ้นตกนะ
เต็มบ่
ฮะ
เต็ม
อืมเอาดีนะ สวัสดีเบิ้ง พี่เอ้ย สวัสดีป้าลูกกัน
ไม่ไปกับน้อยดีดีไปกับไผ
ดีงาม เอา
ดีแน่ลูกดีแน่
ดีเบิ้ง สวัสดีป้าลูกกัน เอา
ขนของมาหอดเทือนแล้วพี่น้องแล้วกะ ปีใหม่สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวถ้าเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้าคลิปที่เฮา ลงมือเฮ็ดพุ่นละพี่น้องแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อ เดี๋ยวกินข้าวก่อนพี่น้องกินข้าวเช้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย เมนูอาหารเช้าเนาะพี่น้อง